หล่อจัดเลยพระคุณ
ไอ้ขบเหรอ
พี่ไง โอ้โห ขอยิ้มใหม่อีกทีได้ไหมคะ อ๋อ อย่าถอดแว่นนะ ถอดปุ๊บอะไร ทำตาเหล่เลย อ๋อ พี่ขบก็หล่อ ขอถ่ายพี่ขบหน่อย
หล่อไหม
มากอะ
อยากมีเมียเพิ่มได้ไหม อ้าวเงียบ
เงียบคือคำตอบไง
เงียบทำไม
เงียบคือคำตอบ
คำตอบอย่างไรคำตอบว่าอะไร
คิดเอาดิโอ๊ตมึงอายุเท่าไหร่แล้ว มึงโตแล้วนะ สี่สิบกว่าแล้ว มึงคิดได้ดิ
โอ้โอ้เผากันตรงนี้เลย สี่สิบกว่าแล้วไง ใหญ่เท่าแขนก็แล้วกัน
อะไรใหญ่วะ
ก็แขนกูไง สวัสดีครับ <coughs> ก็ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับนครสวรรค์หลังจากที่มาทำธุระที่กรุงเทพประมาณสามวันนะ ก็ขับรถกลับครับ ก็ตะขบ และพ่อสุดหล่อของเขา เป็นอะไรที่หล่อมาก หล่อวัวตายควายล้ม หล่อสัปปะดี้สัปปะดนเหลือเกิน หล่อแบบนี้ หาที่ไหนไม่ได้แล้ว เขาไม่ต้องการหา หล่อจนสาวเหลียว เหลียวไปมองทางอื่น หล่อจนสาวหลง เขาหลงทางแล้วมาถามว่าเฮ้ยวัดไปทางไหนอะพี่ หล่อแบบว่า หล่อไม้เส้น หล่อไม้จริงไหมจัง หล่อร้อยเมตรทุกวัน คือไม่ต้องถามว่าผม ทานอะไรแล้วหล่อขนาดนี้ ทานนะสิ หล่อขนาดนี้ต้องทานอย่างเดียว
ทันเลยวะ
ฮะ เขากินข้าวยังไม่กินข้าวกินอะไรแล้ว น้ำพริกนะครับผมเป็นคนชอบทานน้ำพริกมาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกต่างๆนานาทานได้หมดเลย นะครับ บางคนเขาก็ถามว่าเฮ้ยพี่โอ๊ตทำไมพี่โอ๊ตเท่จังเลยอ่ะพี่โอ๊ตทำยังไงอ่ะ <laughs> ทำใจเนาะเพราะพี่เท่แล้ว บางคนเขาก็บอกว่าโอ้ยพี่พี่กับจอห์นวิกอะเบียดกันเลย <laughs> เบียดดิเขาเบียดกูร่วงทางกันดิ <laughs> หล่อแบบนี้ <laughs> ไม่น่ามีเมียเลย บาง
อ้าว
บางคนคอมเมนต์ไว้ <laughs> เราก็เลยถามว่าทำไมครับ ถ้าผมไม่มีเมียแล้วทำไม <laughs> เพราะหน้ามึงจังไรไม่น่ามีเมียได้เลย
เออ
ผมบอกพ่ออย่าเสียงดังผมจะนอน
ขบจะนอน
เออง่ายๆก็ตอนนี้เราก็ค่อยๆขับไปนครสวรรค์นะ ก็ผมขับก็ไม่เร็วเท่าไหร่ก็ประมาณ ร้อยร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ
แปดสิบ ตัดเลขหนึ่งออก
ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่อยากบอกว่า ผมหล่อ แล้วก็หน้าตาดีมาก ครับ แล้วผมจะบอกผมโสด จีบได้ อุ้ย ไม่โสด
เอาใหม่ให้มองเอาบอกใหม่
ไม่โสดละ ไม่โสดไม่โสดกันนะ